สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อ่วม อนุสรณ์เย้ยบิ๊กตู่ อ่านความคิดเห็นประชาชน หลังแรมโบ้กัดยิ่งลักษณ์ จะได้รู้ไม่มีชิ้นดีเป็นอย่างไร จากกรณีนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ในวันโอกาส วันสตรีสากล ระบุว่าไทยยังตกอยู่ในสภาวะที่สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอน ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้ยึดโยงประชาชน คุ้มครองเสรีภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ ว่าเรื่องดังกล่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริง โดยเฉพาะในประเด็นที่ไทยยังตกอยู่ในสภาวะที่สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอน ซึ่งหากนางสาวยิ่งลักษณ์หมายถึงการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของกลุ่มม็อบสามนิ้ว ขอยืนยันว่านายกไม่เคยห้ามให้มีการชุมนุมตั้งแต่แรก เพียงแต่ขอให้เป็นไปด้วยความสงบ ไม่ผิดกฎหมาย แต่ที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมไม่เคยทำตามกฎหมายเลยแม้แต่น้อย มีแต่ใช้ความรุนแรง ตรงข้ามเจ้าหน้าที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บมากมาย แต่เจ้าหน้าที่ยังใช้ความอดทนอย่างสูง ยังไม่เคยทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตแม้แต่รายเดียว มีแต่ใช้กฎหมายเข้ามาดำเนินการกับผู้ชุมนุม ไม่เหมือนรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ใช้การสลายที่รุนแรง คุกคามสิทธิประชาชนมากกว่าหลายเท่านายสุภรณ์กล่าวว่า ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ และนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลได้สนับสนุนให้มีการแก้รัฐธรรมนูญอย่างเต็มที่ โดยไม่เข้าไปแทรกแซงหรือมีใบสั่งให้กับสมาชิกรัฐสภาเลย อีกทั้งตลอดการบริหารบ้านเมือง นายกรัฐมนตรี รัฐบาลได้ดูแลประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย ยึดโยงประชาชนเป็นหลัก ไม่เคยไปคิดก้าวล่วงสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข รัฐบาลยังได้ออกกฎหมายคุ้มครองสิทธิและเพิ่มสวัสดิการให้กับสตรี เด็กเยาวชน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง และผู้ใช้แรงงานมากมายหลายเรื่อง นายสุภรณ์ยังระบุว่าภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้รับการแก้ไขปัญหาหลายอย่างที่สะสมมานาน รวมถึงมีการพัฒนาหลายด้าน เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ โดยที่รัฐบาลในยุคนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่คิดจะทำเลยสักนิด เข้าใจว่านางสาวยิ่งลักษณ์หลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานาน จึงไม่รู้ว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร มีการแก้ไข และพัฒนาในหลายด้านไปถึงไหนแล้ว คงคิดถึงแต่ภาพเก่าๆ ในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายก ที่ประเทศไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาใดๆเลย ซึ่งอาจเป็นเพราะมัวแต่นึกถึงแต่ตัวเอง และนึกถึงเรื่องที่จะคอยช่วยครอบครัวของตัวเองเท่านั้นทั้งนี้ก็ขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์มองประเทศไทย มองนายกโดยหัวใจที่ไม่มีอคติ เพราะจะได้เห็นเรื่องดีๆกับเขาบ้าง นางสาวยิ่งลักษณ์คงลืมในอดีตไปแล้วว่ามีประชาชนหรือกลุ่มกปปส.ที่ออกมาขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่ถูกสั่งการให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุมจนบาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่แต่รัฐบาลนี้ให้สิทธิการชุมนุมตามกฎหมายทั้งที่ผู้ชุมนุมพยายามก่อเหตุรุนแรงแต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้ความอดทนยังไม่เคยสลายการชุมนุมให้เกิดการล้มตายเหมือนรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์แม้แต่คนเดียวแต่การลิดรอนสิทธิที่น่ากลัวและน่าละอายใจที่สุดในโลกคือการลิดรอนสิทธิชาวนาที่มีรัฐมนตรีติดคุกแต่อดีตนายกกลับหนีไปมีความสุขส่วนตัวเที่ยวช้อปปิ้งปาร์ตี้ดื่มไวน์อย่างมีความสุขอยู่ต่างประเทศกับพี่ชายพี่สาวการลิดรอนสิทธิชาวนาลิดรอนสิทธิพึงมีพึงได้ของเงินชาวนาโกงเงินชาวนาไปมากมายจนชาวนาต้องผูกคอตายไปหลายรายอย่างนี้ทำไมไม่เรียกว่าการคุกคามหรือริดรอนสิทธิคนหาเช้ากินค่ำซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติบ้างทำไมนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ละอายต่อตัวเองเกรงกลัวต่อบาปเลยสักนิดทำไมจึงลืมการลิดรอนสิทธิผู้ชุมนุมกปปส.และชาวนาที่เคยทำไว้ในอดีตง่ายจังเลยครับนายสุภรณ์กล่าว อนุสรณ์แนะบิ๊กตู่อ่านความคิดเห็นประชาชนหลังสุภรณ์ให้ข่าวจะได้รู้ไม่มีชิ้นดีเป็นอย่างไร ล่าสุดนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีแรมโบ้อีสานนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีออกมาพาดพิงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีโพสต์ในโอกาสวันสตรีสากลว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเคยเข้าไปอ่านความคิดเห็นของประชาชนที่เข้ามาแสดงความเห็นในประเด็นที่นายสุภรณ์นำเสนอหรือไม่ถ้าไม่เคยอ่านก็ลองให้คณะทำงานรวบรวมมาให้อ่านย้อนหลังได้จะได้รู้ว่าการวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่มีชิ้นดีนั้นเป็นอย่างไรประเด็นที่นางสาวยิ่งลักษณ์โพสต์ระบุไทยยังตกอยู่ในสภาวะที่สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอนต้องแก้รัฐธรรมนูญให้ยึดโยงประชาชนคุ้มครองเสรีภาพลดความเหลื่อมล้ำถ้ารัฐบาลไม่เห็นด้วยทุกอย่างดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องแก้ไม่จำเป็นต้องส่งคนประเภทนี้ออกมาด้อยค่าอดีตนายกรัฐมนตรีทำลายบรรยากาศของบ้านเมือง นายอนุสรณ์กล่าวว่าการบอกว่ามีชาวนาผูกคอตายในขณะนั้นต้องไม่ลืมว่ามีการชัตดาวน์ประเทศก่อจลาจลปิดล้อมธนาคารไม่ให้มีการโอนเงินเข้าบัญชีชาวนาปลุกระดมให้คนออกมาแห่ถอนเงินออกจากระบบธนาคารรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่มาเจ็ดปีทำสถิติคนฆ่าตัวตายพุ่งพรวดกระจายไปในสาขาอาชีพต่างๆทั้งกระโดดสะพานเตาอั้งโล่รมควันในรถฆ่ายกครัวจากพิษวิกฤตเศรษฐกิจรัฐบาลมองไม่เคยเห็นหรืออย่างไรแม้แต่คนอยากจะเชื่อนายสุภรณ์ก็เลือกเชื่อไม่ถูกว่าจะให้เชื่อตอนไหนตอนกปปส.นายสุภรณ์ประกาศตัวออกมาต่อต้านจัดตั้งกองกำลังแจกเครื่องแบบสวนสนามใหญ่โตจนคนที่ถูกควบคุมตัวช่วงรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกสอบเครียดถามหาความเชื่อมโยงกับกองกำลังของนายสุภรณ์ทำคนอื่นเดือดร้อนกันทั่วหน้ารวมถึงตนด้วยเพียงเพื่อจะเฉลี่ยพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นายสุภรณ์ถึงขั้นกลับไปจำขี้ปากกปปส.มาด่านายเก่าด่าตัวเองในครั้งอดีตแล้วนายสุภรณ์อย่าบอกว่าตอนนั้นหลงผิดเพราะในอนาคตสิ่งที่นายสุภรณ์ด่านายเก่าเฉลี่ยนายใหม่ในวันนี้จะบอกว่าหลงผิดอีกไม่ได้แล้วเพราะคนอะไรจะหลงผิดได้ทุกวัน พลเอกประยุทธ์ต้องถามตัวเองว่าได้ดอกไม้หรือก้อนอิฐเวลานายสุภรณ์ออกมาเฉลี่ยลองไปไล่ดูความเห็นของบุคลากรทางการเมืองจากพรรคต่างๆรวมถึงความเห็นของประชาชนไม่มีตรงไหนที่เป็นบวกกับพลเอกประยุทธ์เลยนายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ